สวัสดีพี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินไข่ห่างห้างน้ำกัน <laughs> ไปสั่งไข่ห่างห้างกับหมูเพิ่นไข่ห่างห้างพี่น้องสามสิบหน่วยแม่นี่ห่างห้างของแท้สิมาล่างได้บาทนี่พี่น้องจ๋าไข่ลูกไข่ลูก เป็นจังสี่สามสิบหน่วยสามสิบยูโรพี่น้อง นี่สามสิบยูโรถึงถึงหน่วยละหนึ่งยูโรแต่ต้องล้างให้สะอาดก่อนต้มนะพี่น้อง ไข่ลูก ไปล้างก่อนได้พี่น้องบัดนี้ล้างถูดีๆนะมาเด้อไปกินไข่ลูกไข่ห่างๆน้ำกันที่ต้มไว้เมดล้างเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ๋าบัดนี้มาใส่หม้อต้มเลยว้าขาวสะอาดว่ะเรียบร้อยแล้วเกลี้ยงตับถูข้าวเดียวมาเบิ่งพี่น้อง อันนี้คือหม้อต้มเนาะนี่เนาะข่อยเอาหยังใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็รากผักชีจีนแล้วก็ใส่เกลือนะพี่น้องเนาะใส่เกลือจักหน่อยเฮ็ดให้ให้ไข่เข้มข้นนะพี่น้องเนาะแล้วให้ไข่หอมเนาะอันนี้คือน้ำต้มเนาะพี่น้องจ๋ามาบัดนี้ มาต้มเลยต้มประมาณยี่สิบนาทีพี่น้องจ๋ายี่สิบนาทีนี่ยี่สิบนาทีเลยพี่น้องเอาลงไปเลยรออีกยี่สิบยี่สิบยี่สิบหรือยี่ห้าประมาณแหละพี่น้องข่อยสิเอายี่ห้านาทีเดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาแล้วตอนนี้หกโมงสิบสองโอเคข่อยสิเอายี่สิบห้านาทีใส่หม้อต้มแล้วใส่หม้อต้มรออีกเอายี่ห้านาทีเนาะ